สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท_เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้พระหลวงปู่ทวดนะครับมาใหม่ อีกหนึ่งองค์นะครับผมก็จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม องค์นี้ก็เป็นพระรูปหล่อนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี 2540 เนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่กล่องก่อนนะครับผม ที่กล่องมีลายกระหนกนะครับแล้วก็ฝาเนี่ยเป็นแบบ ยกขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ฝาพับนะครับ ที่กล่องมีตัวหนังสือพิมพ์ว่า หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นกฐินปีพ.ศ. 2540 8 พฤศจิกายน 2540 เป็นพระที่ออกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับ ในปีพ.ศ. 2540 ชื่อว่ารุ่นเบ้าทุบมหาลาภนะครับผมองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินเดี๋ยว มาดูนะครับ พระเนี่ย มีกล่องแล้วรุ่นนี้เขาเรียกว่า เกียรติบัตรประจำองค์ด้วยนะครับ ใบเกียรติบัตรก็จะมีความแข็งนะครับผม แข็งแบบนี้นะครับ ใบเกียรติบัตร ซูมหน่อยหนึ่งครับผม นี่ที่เป็นพิมพ์นี้เป็นสีทองทองนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปพระนะครับฐานกลมๆแบบนี้เขาเรียกว่า เบ้าทุบนะครับผม ใบเกียรติบัตรรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ เบ้าทุบ รุ่นมหาลาภชื่อดีมากนะครับผมชื่อรุ่นมหาลาภนะครับ เซียนพระรุ่นนี้เขาจะเรียกว่าเบ้าทุบมหาลาภนะครับผมเป็นที่รู้กันนะครับ บรรจุผงว่านหลวงพ่อทวดรุ่นแรกปีพ.ศ. 2497 ของอาจารย์ทิม เนื้อเงินสร้างจำนวน 1,999 องค์ พิธีปลุกเสกนะครับ วันที่ 1 พ.ย. 2540 ณ อุโบสถวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี สมทบทุนก่อสร้างอาคารพยาบาลตึกหลวงพ่อทวด เพื่อสงเคราะห์ผู้เจ็บไข้ได้ป่วย และตั้งกองทุนสงเคราะห์ผู้เจ็บป่วยที่ยากไร้ โดยการอุปถัมภ์ของพระครู อนุกูลปริยกิจเจ้าอาวาสวัดช้างให้อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี ขอให้ท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละเทอญ หมายเลขประจำองค์พระ657ก็องค์นี้เลขสวยนะครับเลข3หลัก657นะครับ จำนวนการสร้างเพียง 1,999 องค์นะครับแล้วก็บรรจุเนื้อว่านรุ่นแรกปี 2497 ทุกองค์นะครับที่ใต้ฐาน นี่นะครับของท่านอาจารย์ทิมเป็นพระที่น่าใช้มากนะครับ เบ้าทุบมหาลาภวัดช้างให้ปี 2540 อันนี้ก็เป็นการ์ดประจำองค์นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันที่องค์พระนะครับ รายละเอียดนะครับคือกล่องเนี่ย กล่องนะครับกล่องพระเนี่ยโดยปกติแล้วตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วเนื้อนวะเนี่ย จะเป็นสีแดงผมคิดว่า ผู้ที่จองไปคนแรกนะครับน่าจะ ใส่สลับกันนะครับผม เอากล่องนวะ มา ใส่เนื้อเงินนะครับเอากล่องของเนื้อเงินไปใส่ของนวะนะครับแต่ว่ากำมะหยี่ก็สีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็เอาจริงๆแล้วไม่ได้มีผลอะไรนะครับเพราะว่ากล่องรุ่นนี้ก็คือกล่องรุ่นนี้นะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับสีแดงตัดกับน้ำเงินนะครับผมพาดี ผิวขาวใสวิ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพระองค์นี้ที่ผมได้มาใหม่เนี่ย เป็นพระที่สวยมากนะครับ ถือว่าเป็นพระที่สวยมากอีกหนึ่งองค์นะครับผม ผิวนะครับ เป็นพระหล่อนะครับ พระเป็นพระรูปหล่อเนื้อเงินแท้นะครับไม่ใช่กระไหลเงินเขามีสร้างนะครับเนื้อนวะ เนื้อทองทิพย์ แล้วก็เนื้อเงินนะครับแล้วก็ เนื้อนาคไม่มีนะครับอีกเนื้อหนึ่งก็จะเป็นเนื้อทองคำไปเลยนะครับผมเนื้อทองคำก็องค์หนึ่งก็แพงอยู่นะครับ นี่เป็นเนื้อเงินนะครับหล่อได้สวยมากนะครับองค์นี้ ดูนะครับ ที่องค์พระเนี่ย ให้ดูที่ฐานก่อนนะครับเขาจะหล่อ ไม่ใช่ฐานเหลี่ยมๆนะครับจะเป็นพิมพ์กลมๆเหมือนที่ใบเกียรติบัตรเลยนะครับคือเขาทำมาให้เป็นฐานกลมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับฐานกลมๆแบบนี้ เป็นพิมพ์เบ้าทุบนะครับ ต้องเลี่ยมทองนะครับแบบนี้โอ้ยเกือบนะครับเสียวแวบเลยนะครับใจผมตกไปอยู่ที่กระตุ่มเลยนะครับลื่นนะครับ เป็นพระเนื้อเงินที่ผิวดีมากนะครับ ไม่มีการล้างนะครับใครที่ดูพระเนื้อเงินเดิมๆสวยๆเป็นเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าพระองค์นี้เนี่ย ผิวเดิมนะครับแล้วก็สวยมากนะครับ ลวดลายเส้นสายนะครับ เห็นไหมครับ ลวดลาย จมูกพระสวยมากนะครับมีเม็ดตาเส้นหน้าผาก รุ่นนี้เขามีการตอกโค้ดที่สังฆาตินะครับ ต่อโค้ดที่สังฆาติ องค์นี้จมูกสวยมากนะครับ หน้าตาก็สวยหล่อเต็มเปี้ยเลยนะครับองค์นี้เป็นพระ ที่เรียกได้ว่าเป็นพระสวยระดับเกรด A นะครับ ใบหูหล่อติดชัดนะครับบัว หล่อแน่นเปี้ยเลยนะครับเนื้อแน่นมากนะครับองค์นี้ เมื่อกี้จับหลุดมือนะดีนะครับอยู่บนมือเสียวมากเลยนะครับ เพราะว่าพระเนื้อเงินองค์นี้มีน้ำหนักที่ ถ่วงมือมากๆครับ คมกิ๊บนะครับพระ จับระวังนิดนะครับแหมเสียวหล่นเหลือเกิน มาดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับว่าองค์นี้หล่อเนื้อแน่นนะครับแล้วก็เส้นสายลวดลายคมกริบนะครับ เป็นพระที่ผิวสวยจริงนะครับองค์นี้ อาจารย์นองวัดไส้ขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับแล้วก็มีเกจิแดนใต้ ร่วมปลุกเสกอีกมากมายครับข้างนะครับถือว่าเป็นพระที่พิธีใหญ่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ พระรุ่นนี้เนี่ย ไม่ได้ แจกนะครับ ต้องเป็นการจองนะครับ เป็นการจองก็จะมีมูลค่าตั้งแต่ ตอนนั้นเลยนะครับมูลค่าจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยเลยนะครับ พระนิยมนะครับรุ่นนี้นิยมแล้วก็มีในสารระบบของวัดช้างให้อย่างแน่นอนมีในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับนี่ผมก็หมุนให้ดูนะครับว่าพระเนี่ยสวยจัดจ้านขนาดไหนนะครับ มาดูที่ด้านล่างนะครับรุ่นนี้นี่เจตนาในการสร้างดีนะครับเห็นไหมครับว่า ช่วยเหลือผู้คนยากไร้นะครับสมทบทุนสร้าง อาคารพยาบาลนะครับเจตนาในการสร้างดีมากแล้วก็ พิธีปลุกเสกใหญ่นะครับ มวลสารนี่สุดยอดนะครับ เนี่ยด้านในนะครับเขาจะปั้นเม็ดว่าน2497นะครับเนื้อผงว่าน2497ใส่ไว้ในนี้นะครับแล้วก็ อุดด้วยกาวร้อนหรือกาวตาช้างนะครับมีรูปนะครับ รูปตอนที่ท่านเจ้าอาวาสวัดช้างให้นะครับ บรรจุผงว่านด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ประกบปิดด้วยตัวท่านเองเลยนะครับผม รุ่นนี้ชัดเจนมากนะครับได้มวลสารเก่าปี 2497 ของท่านอาจารย์ทิมแล้วก็อาจารย์นองวัดไส้ขาวเป็นเจ้าพิธีปลุกเสกซ้ำไปอีกหนึ่งรอบนะครับถือว่าเป็นพระ 2 in 1 นะครับครบองค์ประกอบนะครับรุ่นนี้นี่ คือ1นะครับเจตนาการสร้างดี2พิธีใหญ่3มวลสารดีนะครับ แล้วก็4นะครับคือเป็นเบ้าทุบรุ่นแรกแล้วจำนวนสร้างไม่เยอะนะครับเพียง 1,999 องค์เท่านั้นนะครับ ชัดเจนมากนะครับรุ่นนี้ หมายเลของค์นี้สวยนะครับ ตอกเป็นเลขไทยนะครับ657ก็ตรงตามนะครับตรงตามนี้นะครับ นี่นะครับ657เสียวแป๊บเลยนะครับพระผิวสวยมากนะครับองค์นี้ตัวจริงเนี่ยผมว่าจะสวยฝ่าในคลิปด้วยนะครับ ผิวสวยมากนะครับ ก็องค์นี้นะครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆนะครับท่านใดสนใจเบ้าทุบมหาลาภเนื้อเงินนะครับ ผมเปิดราคานะครับไว้ที่ 18,500 บาท สนใจโทร 098-8541366 เช่นนะครับแล้วก็มีพระเครื่องในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญพี่ๆเพื่อนๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับองค์นี้เลข3หลักนะครับ เลข3หลักนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับผมเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ